วัดดีครับผมนะก็มาพบกับน้องนุ่มต่อพวงเมืองกระบี่แล้วนะครับนะวันนี้เนี่ยครับนะน้องนุ่มก็มาจัดอ่าระบบอ่า อัตโนมัติสายพานนะครับนะกันนี้ พี ซี เอ็กซ์ นะครับนะอ่าเนี่ยครับเสร็จแล้วก็ไปเอามาจากรันเบาะก็จัดการมารีวิวให้ดูกันแล้วนะครับนะอืม ตามแล้วกันนี้ครับนะ พี ซี เอ็กซ์ กันนี้ครับรถสีขาวนะครับผมจะหุ้มน้ำตาลครีม น้ำตาลครีมให้ลูกค้านะครับนะเห็นไหมอ้าว เราทำได้เพ่ครับผมนะระบบสายพานอัตโนมัติจัดมาเลยครับนะจัดมาจัดมาเห็นไหมครับ อ่ามีไฟมีไรด้วยครับนะบนเพดานวันนี้เราลองนุ่มจัดเต็มไหมครับกันนี้แต่งไฟแต่งสีเรียบร้อยไฟใต้ แอล อี ดี นะครับนะอ้ามยังยังอ้ามยังยัง นะครับนะมีสีใส่ข้องด้วยนะครับนะลูกค้าว่าเพื่อเขาไปจับจ่ายในตลาดนะครับอืม เห็นไหมครับ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี นะครับนะอัตโนมัติจัดมาเลยครับนะ อ่าน้องนุ่มจัดได้เพ่ครับนะอำใจดูไหน นะครับถึงก็มาดูนะครับอืม คันนี้เขาไม่ลูกนะครับนะเขาอยากได้ประตูมันจะมีสองแบบนะตู้โล่งครับ อ่ามีประตูนะครับนะนี่น้องนุ่มเดินขึ้นมาให้ดู นั่งให้แลกกันแล้ว นั่งบายครับ อ่ะเห็นไหม โอ้บายอย่างแรง นะครับนะ บายอย่างแรงนะครับนะ เบาะนิ่ม หนังใบโบ้งนะครับอืม เออได้นี่เบาะครับปืนไรก็หนังสวยครับปืนน้ำตาลด้วยครับ เขาขับรถไม่เลยกันนี้ก็มาขับรถไม่เลยครับเบาะไรเนี่ยครับเราเดินออกมานะครับนะอ่าเราก็มีตัวล็อกง่ายครับล็อกรับ อ่ะเห็นไหมครับดูแบบนี้ก็สวยนะครับนะอืม ก็อย่างไรก็หนุ่มๆก็ฝากไปด้วยครับอ่าเดี๋ยวลืมไฟนี้ อ่ะ มาแลกไฟกันละ มาแลกไฟกัน มีไฟไปร้านด้วยครับเห็นไหมไฟเจ็ดทรีนะครับนะ โอ้ ไม่รู้ว่าพลื้อแล้วกันนี้นะครับนะไม่รู้ว่าพลื้อแล้ว นะครับนะก็ฝากติดตามพวกน้าหนุ่มๆไว้ด้วยนะครับนะ มันเพื่อนั่นนะเบอร์โทรอยู่หน้าผมไว้ที่เราโทรมาสอบถามได้เลยนะครับโทรมาสอบถามได้เลยนะครับนะฝากไปด้วยครับหวัง ซี พี เอ็กซ์ ระบบอัตโนมัติครับผม